สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงบทสรุปหลังจากที่เราใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Motorola G20 มาสักพักเพราะว่าเปลี่ยนเป็น OnePlus แล้วตอนนี้เดี๋ยวจะไปทำ OnePlus ต้องรีบสรุปแล้ว อ้าวมาสรุปว่าหลังจากใช้งานมาสักพักเป็นไงมั่ง ตอนที่ซื้อนะมีความรู้สึกว่าถ้ามันเป็น pure Android เนี่ยมันน่าจะลื่นน่าจะไหลน่าจะไม่มีปัญหา พอใช้งานเขาจริงๆมันก็ลื่นระดับหนึ่งด้วยเหตุที่ CPU มันเป็น CPU ระดับ ไป search ดูตอนนี้เริ่มต่ำแล้ว <laughs> เริ่มต่ำทำไมเริ่มต่ำตอนนั้นมันก็ยังเข้าท่ากลางๆนะพี่นะพอมี CPU ใหม่ๆมาทับปุ๊บมันก็ตกลงมามันก็ธรรมดานะอันนี้ธรรมดาเข้าใจได้สิ่ง ที่เราใช้แล้วมันก็ลื่นประมาณหนึ่งมันจะไปเทียบ CPU ดีมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าพูดถึงความ real time ประเภทแบบ มีคนเมลมามีคนไลน์มาอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ดังเตือนเรานะแต่บางทีมันก็ไม่ดังมันเป็น pure Android ท่าไหนก็ยังแปลกใจอยู่ไม่หายปกติ pure Android มันไม่ควรนี่หว่ามันควรจะแบบเอ้ยมี มันทำให้นึกถึงสมัยก่อนเลยตอนที่เริ่มใช้มือถือใหม่ๆที่มันเป็น pure Android รุ่นเก่าอ่ะเอ้ยเป็นไม่ใช่ pure Android เป็น Android รุ่นเก่าอ่ะมีความรู้สึกว่ามันยังไม่มีป้องกันบั๊กป้องกัน สปายแวร์ป้องกันมาแวร์อะไรอย่างเงี้ยนะมันเริ่มมันไม่ใหญ่อ่ะมันตอนนั้นอ่ะเรียวรู้สึกเรียวกว่านี้นะนี่บางที ขนาดมีคนโทรไลน์มามันยังไม่ดังเลย พอเขาวางหูปั๊บแล้วมันค่อยดังติ้งนองอะไรอย่างเงี้ยแหมมันไม่ค่อยเข้าตากันอีตรงนี้แหละพี่เป็น pure Android นะพี่ไม่ควรเป็นแบบนี้ผมอันนี้ไม่ค่อยชอบมันเลยพูดก็พูดเถอะ ถ่ายภาพเป็นไงมั่ง เรื่องถ่ายภาพนี้ก็ ดูคลิปก็จะเห็นว่าผมมักจะเอารูปถ่ายที่ถ่ายเอามาขึ้นเป็นภาพพื้นหลังเวลาทำคลิปมันก็โอเคนะมันก็สวยดีอะแต่บางทีมัน over action ไปหน่อยทำไมอะ เวลาเราเอาโทรศัพท์เครื่องอื่นมาถ่ายเทียบแล้วมีความรู้สึกว่าสีเป็นธรรมชาติกว่าอันนี้มันสีมันเวอร์บางทีมันเวอร์ไปซะหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนั้นเมื่อเทียบกับเครื่องอื่นนะพี่นะอันเนี้ยถามว่าเครื่องร้อนไหม ผมไม่ได้เล่นเกมนะถ้าเป็นสายเกมผมแนะนำว่าควรจะซื้อรุ่นอื่นดีกว่าทำไมอ่ะสายเกมนี่ควรจะ CPU แรงๆพี่ต้องมีตังค์ละ 15,000 นะ <laughs> ไปหาว่านี่มันแรงๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคพี่ไอ้ที่ต่ำกว่าหมื่นเอาไว้เล่นเกมคงไม่ work มั้งมันคงได้ประมาณนึงเล่นเกมหมากฮอตคงได้นะพี่ไปเล่นเกมไปเล่นพักจงพักจีอะไรพี่อย่าไปนั่นเลยไป ไอ้พวกรถแข่งอ๋อพี่ เห็นใจ CPU มันหน่อย CPU มันได้ประมาณนึงนั่นเองนะอ้าวมาส่วนแบตเตอรี่อยู่นานไหม แบตเตอรี่มันก็อยู่ได้ทั้งวันนะเท่าที่ใช้งานมันก็โอเคนะก็แบตเตอรี่ 5,000 นะมันก็ประมาณนี้แหละถือว่าโอเคแต่แบตเตอรี่มันก็ไม่ได้หมดเร็วอะไรไม่หมดช้าเหมือนแบต 5,000 ปกตินะ เสียง ผ่านหูฟังรู้สึกเบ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  ไม่ได้ฟังแล้วฮืออะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นมันเบเบแล้วลำโพงก็ ถ้าอยู่ในที่แจ้งแจ้งหน่อยมัน ก็ดังสู้ชาวบ้านชาวเมืองก็ไม่ได้และที่สำคัญเวลาฝนตกลงหลังคาสังกะสีนี่ไม่ได้ยินเลย <laughs> ยังว่าหลังคาสังกะสีเวลาฝนตกก็ฟังคลิปไม่รู้เรื่องเลยลำโพงเปิดดังสุดก็เท่านั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะเสียงฝนมันดังมากเลย แล้วก็ ฟังก์ชันถนอมปุ่ม power ต้องบอกเลยว่ามันขาดสิ่งหนึ่งอ่ะนะในเครื่องโมโตเนี่ยนะผมมีความว่ามันเป็น pure Android มั้งมันไม่มีฟังก์ชันเปิดเครื่องเองอ่ะคือหลังจากปิดเครื่องไปแล้วมันเปิดเครื่องอัตโนมัติมันไม่มีตั้งเวลาเปิดเครื่องเพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงนาฬิกาปลุก ถ้าปิดเครื่องแล้วฝันหวานเลยมันไม่ปลุกเลยนะต้องบอกก่อนนะปิดเครื่องมันไม่ปลุกเลยมันอย่าไปฝันหวานก็มันนะแต่ถ้าพูดถึงถนอมปุ่ม power มันก็มีฟังก์ชันช่วยเหลือพิเศษอยู่ตรงนี้อยู่แล้วซึ่งมันก็สามารถที่เราจะใช้งานได้กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเปิดปิดเครื่องอะไรอยู่ตรงนี้ให้เรามันก็ฟังก์ชันนี้ใช้งานมันก็เลยค่อนข้างโอเคแต่ว่าเมื่อเราเปิดไอ้เมนูพิเศษตรงนี้ขึ้นมาแล้วจะหวังผลกับไอ้พวกปุ่ม ปรับแสงปรับเสียงไม่ค่อยได้แฮะไม่ค่อยได้เลย ปรับแสงนี่พอปรับปุ๊บเดี๋ยวสักพัก มันก็เปลี่ยนไปเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามัน ไม่เสถียรเหรอหรือยังไงหรือว่าฟังก์ชันนี้มันไม่ work หรือยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะไอ้เพิ่มลดเสียงนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันรู้สึกมันเกะกะหน้าจอ กดปุ่มมันง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วไอ้พวกเพิ่มลดเสียงอะนะอันนี้ หลังจากนั้นก็ เป็นไฟ LED อันนี้ชอบอันนี้ไฟ LED หน้าเครื่องไอ้ที่อยู่นอกเครื่องนอกหน้าจอเนี่ยนะเวลามีข้อความอะไรเข้ามาไฟมันกระพริบกระพริบกระพริบบางคนอาจจะไม่ชอบก็ปิดซะนะพี่นะมันปิดได้ แต่ผมชอบผมมีความรู้สึกว่าบางที เราขับรถขับลาอยู่ข้างนอกมันไม่ได้ยินเสียงหรอกเสียงลมเสียงอะไรบางทีขับมอเตอร์ไซค์ใครจะไม่ได้ยินเสียงมันล่ะมันดังไงก็ไม่ได้ยินหรอก มาถึงที่แล้วจับโทรศัพท์ขึ้นมามีไฟกระพริบจะได้รู้ว่า มันมีข้อความใหม่มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาควรจะดูสักนิดหนึ่งหรือมีใครไลน์มาโทรมาข้อความสำคัญธุระสำคัญลูกค้าลูกเคออะไรที่จะได้ไม่พลาดการติดต่อไม่ใช่อะไรหรอก เพราะฉะนั้นมีไฟ LED ผมอันนี้ชอบ น้อยเครื่องนะพักหลังก็ไม่ค่อยเห็นเครื่องไหนจะมีแล้วเอาง่ายๆอีกอย่างที่สำคัญที่ชอบจริงๆเลยก็คือไอ้นาฬิกา widget เนี่ยนะอันนี้ widget ต้องโหลดนะพี่ผมก็สอนโหลดแล้วไปดูคลิปย้อนหลังเอาก็แล้วกัน ผมชอบมันตรงที่ว่าเวลาเราแตะลงไปตรงนาฬิกาเนี่ยแตะปุ๊บเนี่ยมันเป็นนาฬิกาเลยเข้าใจไหมคือบางยี่ห้อเราติดนาฬิกา widget เสร็จแตะที่นาฬิกามันไม่มาพี่ต้องไปหาไอคอนของนาฬิกาของเครื่องมันมาใช้งานคือพูดง่ายๆนาฬิกา widget ตัวนี้มันไม่สามารถทำงานร่วมกับเครื่องได้เวลาแตะแล้วมันไปที่นาฬิกามันจะเป็นอย่างนั้นแต่ไอตัวนี้มันทำงานร่วมกับเครื่องได้เพราะมันเป็น pure Android มั้งเพราะฉะนั้นเวลาแตะนาฬิกาปั๊บมันก็ไปที่นาฬิกาถ้าเกิดเราแตะที่ปฏิทินปั๊บ มันก็จะไปที่ปฏิทินอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมมันก็จะเข้ามาปฏิทินให้เราเลยอันนี้มันก็เรียกว่าทำงานร่วมกันได้ดีกับ widget BB ขั้นพื้นฐาน เครื่องบางเครื่องมัน advance มากมันไม่ทำงานร่วมกันกับเครื่องอะไรอย่างเงี้ยสรุปใช้งานแล้วมันโอเคไหม มันก็โอเคนะในระดับหนึ่งอ่ะรู้สึกว่าถ้าคนไม่ชอบจีนก็มาใช้อันนี้ก็ได้ถึงแม้จะเป็นผู้ถือหุ้นจีนแล้วแต่ก็ยังอยู่ในต่างประเทศที่ไม่ใช่จีนอยู่ <laughs> แต่อย่าพูดถึงอะไรนะพูดถึงอะไรพี่อะไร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 สารพัดมันก็ผลิตในประเทศจีนอย่างนั้นแหละสมัยนี้มีอะไรที่ไม่ได้ผลิตมันในจีนบ้างอะโธ่เอ้ยก็ต้องเข้าใจมันหน่อยนึงก็ถามว่าดีไหมว่ามันก็โอเค ในงบประมาณขนาดนี้เนี่ยนะก็ถือว่า ก็โอเคนะ แต่จะเอาอย่างที่พูดเสียอย่างเดียวมันบางทีมันไม่ real อ่ะมันไม่ real time ประเภทแบบไลน์มาบางทีไม่ดังนี่มัน รับไม่ได้ <laughs> มันรับไม่ได้ อันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ